สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งาน InmucalV3 นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ดับเบิลคลิกไปที่ InmucalV3 นะครับ จะขอข้ามขั้นตอนการ Register ไปเลยนะครับ ก็กดไปที่ไฟล์นะครับ New นะครับ Yes นะครับ Create new file ก็ตรงนี้ก็ใส่ ID นะครับ เลขอะไรก็ได้นะครับ 01 ผมใส่ 01 age อะไรก็ได้ 25 นะครับ ก็ใส่เสร็จปุ๊บ เราก็มากดตรงนี้ โอเค ก็จะเข้าไปสู่อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ก็ ผมจะขอ อย่างแรก ผมจะขอข้ามไปที่การแสดงผล สารอาหารก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะ มีสารอาหารเยอะมาก ถ้าเราเลือกสารอาหารทุกอย่าง มันจะ ลายตามากเวลาดูนะครับ แล้วมันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาแบบที่เราต้องการนะครับ และที่เราอยากได้นะครับ ทีนี้ ทำยังไง มาที่ Option ครับ Select nutrient นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเข้ามาสู่อีกหน้าต่างหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าต่างที่ เอาไว้เลือกว่า จะให้แสดงผลสารอาหารตัวไหนนะครับ มันก็จะมีสารอาหารเยอะมากนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ ก็เป็น 20 กว่าชนิดมั้งนะครับ ก็จะมี energy carbohydrate fat protein iron calcium นะครับ อันนี้เป็นชื่อมัน อันนี้ unit ก็เป็นกิโลแคลอรี่กรัมอะไรอย่างนี้นะครับ choose แปลว่าเราจะเลือกให้มันแสดงผลหรือไม่แสดงผล ถ้าเลือกให้แสดงผลมันก็จะเป็น y ถ้าเลือกไม่แสดงผลก็เป็น n no นะครับ database นะครับ database คือ เปอร์เซ็นต์ database คือ ไอสารอาหารชนิดเนี้ยมันมี database อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เช่นสำหรับ energy database 100% แปลว่า ผมจะเลือกอาหารตัวไหนออกมาก็ได้ มี database ของ energy แน่นอน 100% แต่ถ้าเป็น crude fiber นะครับ มี database แค่ 22% แปลว่า อาหาร 100 อย่างจะมีแสดงผล crude fiber ได้แค่ 22 อย่างเท่านั้นนะครับ order นี่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนะครับ อย่างแรกคือเราต้อง กำจัด ตัวที่เราไม่ต้องการแสดงผลออกไปก่อนนะครับ ผมอย่างเช่นผมไม่ต้องการโปรตีน animal นะครับ ก็ให้คลิกที่โปรตีน animal choose นะครับ ตรงนี้นะครับ กด N นะครับ แล้วพอกด N ปุ๊บ order จะขึ้นเป็น0ทันที กด enter อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าโปรตีน animal หายไปแล้ว นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เมื่อกี้อยู่ต่อโปรตีน มันก็จะย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นที่เป็น no นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ มาเลือกอันที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกอันนะครับ ที่เราไม่ชอบ เราจะใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเอาตัวที่ผมไม่ชอบออกไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะ ทำยังไง ให้ตัวที่เป็นไม่ได้แสดงผลกลับมาแสดงผลได้นะครับ อย่างเช่นคอเลสเตอรอลนะครับ ผมอยากให้แสดงผลคอเลสเตอรอล ผมก็กด ไปที่คอเลสเตอรอลนะครับ คลิกปุ๊บ กดตอนนี้เป็น N อยู่ก็เป็นกดเป็น Y นะครับ กด Enter นะครับ มันจะให้ใส่ order นะครับ ว่าเลขอะไรนะครับ ถ้าผมอยากจะให้แสดงผลต่อจาก fat เนาะเพราะคอเลสเตอรอลก็เป็น fat เนาะ fat เนี่ย order 30 ใช่ไหม นะครับ ถ้าผมอยากให้แสดงผลต่อจาก fat ผมต้องเอาตัวเลขที่มากกว่า fat นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขที่ต่อจาก 30 ก็จะเป็น 31 32 ก็ได้นะครับ ผมใส่ 31 นะครับ กด enter อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่ามันขึ้นมาต่อกับ fat แล้วนะครับ ผมจะค่อยๆใส่ที่ผมอยากให้ดู เช่น sugar นะครับ sugar เป็นคาร์โบไฮเดรตผมก็กลับมาดูที่คาร์โบไฮเดรตออเดอร์เลย 20 นะครับ แสดงว่าผมจะต้องใส่ sugar เป็น 21 มันก็จะมาต่อกันคาร์โบไฮเดรตนะครับ ผมจะใส่ total saturated fatty acid นะครับ กด Y นะครับ คลิกแล้วกด Y แล้วก็เมื่อกี้ต่อจากคอเลสเตอรอลที่เป็น 31 เราก็มาเป็น 32มันก็จะมาต่อกันนะครับนี่ครับ ผมอยากจะได้โซเดียมด้วยนะครับ ก็กดคลิกแล้วก็ Y แล้วก็ ผมอยากให้มันแสดงผลหลังสุดเลยก็เป็น 50 เนาะเพราะตัวเลขสุดท้ายคือ 40 ผมให้เป็น 50 กด enter นะครับโซเดียมก็ขึ้นมาแล้ว เป็นตัวสุดท้าย 50 นะครับ โพแทสเซียมด้วย ทำแบบเดียวกัน จะ 51 อะไรก็ได้ 60 ก็ได้ครับ ได้ถึง 99 นะครับ แล้วก็ โอเค ผมอยากได้ ไฟเบอร์ด้วย dietary fiber นะครับ ไป 60 ก็ขึ้นมาหมดแล้วที่ผมอยากได้นะครับ พอได้แบบที่ต้องการครบแล้วแล้วก็ออก เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เช่น energy นี่เราอยากให้เปลี่ยน order เป็นแสดงผลหลังสุดก็ได้ เช่นเปลี่ยนเป็น 70 เห็นไหม energy ก็ไปอยู่หลังสุดแล้วนะ แต่ปกติก็ energy ก็ควรอยู่บนสุด ผมก็ให้อยู่ 10 นี่แหละ ดีแล้วเนาะ ถ้าโอเคแล้วเราก็กด exit นะครับ อันนี้ก็ จบเรื่องการ select nutrient นะครับ